อ่ะตอนต่อคลิปที่แล้วเรื่องของ การบูลลี่อ่านะคะคลิปที่แล้วพอดีเวลาไม่พอการบูลลี่เนี่ยเป็นเรื่องใหญ่มากในสังคมและเป็นเรื่องเก่าแก่มาตั้งนานแล้วมันไม่ใช่เพิ่งมีแต่ว่ามันเพิ่งจะมาบัญญัติคำเป็นคำว่าบูลลี่เนี่ยนะคะแล้วก็ใช้กันเอ่อ อะไรนะทัวร์ลงอ่ะแต่พวกนี้เป็นคำใหม่ๆแต่จริงๆแล้วอ่ะสมัยก่อนมันไม่มีทัวร์ลงเพราะมันยังไม่มีโซเชียลมีเดียมันยังไม่มีการที่แบบคนสามารถมามุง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 พร้อมๆกันได้ใช่ไหมเออเมื่อก่อนนี่ทัวร์ลงก็จะเป็นทัวร์แบบทัวร์เล็กๆทัวร์ตามออฟฟิศอ่ะสำนักงานอ่ะอ่าหน่วยงานราชการเอ่อกระทรวงนี้กระทรวงนี้อ่ะคนคนเขาพูดกันในออฟฟิศในตึกของเขาก็จะแบบ การรวมตัวกันนะคะแล้วก็เมาส์แล้วก็ว่าคนคนนี้ก็คือทัวร์ลงนะแต่ว่ามันจะเป็นกลุ่มเล็กแต่เดี๋ยวนี้พอโซเชียลมีเดียมันทำให้ทัวร์เนี่ยแก๊งขนาดใหญ่นะคะแล้วก็บางคนที่โดนทัวร์ลงนะไปโพสต์อะไรต่างที่แบบให้ความรู้อะไรเงี้ยแล้วก็จะเจอคนที่มาเอ่อเรียกว่า หาเรื่องเอ่อมาบูลลี่มาทำให้เราเจ็บปวดเนี่ย ปกติแล้วนะธรรมชาติของคนที่บูลลี่เราเนี่ยตัวเขาอันดับหนึ่งชัดเจนมากๆค่ะเขาไม่ชอบชีวิตตัวเองค่ะไม่ชอบตัวเขาเองด้วยนะคะคนที่ชอบตัวเองชอบชีวิตตัวเองให้ความเคารพตัวเองนะคะเขาจะเคารพเวลาของเขาค่ะจริงๆค่ะอย่างสมมติครูครูเป็นคนหนึ่งที่เคารพตัวเองค่ะเป็นคนที่เห็นคุณค่าของตัวเองเป็นคนที่รู้ว่าเอองานที่เราทำเนี่ยมันมีความหมายเว้ยมันทำแล้วมันมีประโยชน์มันมีประโยชน์แม้กระทั่งคลิปที่ครูทำอยู่เนี่ยนะทำฟรีแต่ครูรู้สึกว่าเอ้ยมันมีประโยชน์มันช่วยคนนะเวลาคนฟังแล้วให้เขามีกำลังใจมีหลายคนแอดหลังไมค์มาบอกครูบอกว่าโอ้ยครูฟังคลิปครูแล้วรู้สึกดีขึ้นมีกำลังใจมากขึ้นรักตัวเองเป็นเมื่อก่อนไม่รู้จักคำว่ารักตัวเองแล้วเมื่อก่อนก็โทษตัวเองมาตลอดไม่รู้ว่าตัวเองแต่งงานอยู่กับ narcissist มาตลอดแล้วรู้สึกว่าตัวเองไม่ดีรู้สึกว่าตัวเองพอฟังคลิปครูนะพังพังพังกระจ่างเข้าใจแล้วแบบอุ้ยขอบคุณมากเลยเนี่ยครูได้ยินแบบนี้ใจฟูดิฟูเพราะนั้นครูก็เลยชอบตัวเองนะคะพอครูชอบตัวเองเสร็จปั๊บเนี่ยครูก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยงั้นฉันต้องทำคลิปออกมาอีกแฮะฉันต้องทำเอ่อเรื่องนี้สอนคนนะนอกจากให้รักตัวเองแล้วเห็นคุณค่าของตัวเองนะก็จะต้องสอนเอ่อให้เขามีความสุขให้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 เอ่อมุมมุมจากคนนั้นเอาเคสคนไข้มาเล่าแต่ว่าครูจะไม่เอ่อเอ่ยชื่อนามสกุลไม่ได้ไม่ไม่ได้มีการระบุอะไรเลยนะทีนี้ พอครูชอบตัวเองใช่ป่ะครูก็จะอยากทำคลิปอยากทำงานอยากทำแต่สิ่งที่มีคุณค่า ครูจะหวงเวลาของตัวเองมากหวงเวลาของตัวเองแบบบางทีนะใครเชิญไปงานโน่นงานนี่ปาตรงปาร์ตี้นะครูจะไม่ค่อยออกงานนะเขาจะไม่ไม่ค่อยออกงานเพราะครูรู้สึกว่าฉันอยากเอาเวลามานั่งทำนี้มานั่งอ่านหนังสือมานั่งทำงานวิจัยดูงานนะทำให้มันเพราะฉะนั้นถ้าจะให้ครูเนี่ยเอาเวลานะไปนั่งพูดถึงบุคคลที่สามในเชิงลบไปนั่ง gossip นินทาชาวบ้านชาวช่อง ไม่มีทางเด็ดขาดแล้วจะไปให้แบบไปส่องคนโน้นคนนี้นะแล้วไปดูชีวิตเขานะแล้วเห็นเขาได้ดิบได้ดีแล้วให้ครูไปแซะไปจิกไปกัดบ้าเหรอฉันมีอะไรทำฉันไม่ทำเออต่อให้ว่างก็ไม่ทำเพราะเรารู้สึกว่า คุณค่าของเราอะ เรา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  เอาเวลามาทำให้ขัดขัดขัดเกลาอะขัดเกลาตัวเองอะเออเจียระไนตัวเองขัดเกลาตัวเองดีกว่าที่เราจะไปแซะคนอื่นนั้นพอคนที่เห็นคุณค่าของตัวเองแล้วก็จะเห็นคุณค่าของเวลาของครูด้วยงั้นครูก็จะไม่เอาเวลาไปนั่งแซะชาวบ้านชาวช่องไปพิมพ์แบบยาวๆว่าไปจิกกัดให้เขาเจ็บอะไรเงี้ยไม่ไม่คนที่เห็นคุณค่าของตัวเองจะไม่ทำแบบนี้เด็ดขาดจริงๆทุกคนแล้วก็ครูเนี่ยอยู่ในวงแวดวงแบบนี้ใช่ไหมครูก็จะรู้จักหลายๆคนที่เขาทำงานทางด้านคล้ายคลึงกันเรื่องของจิตวิญญาณเรื่องอะไรเงี้ยแล้วทุกคนเนี่ยจะพูดเหมือนกันหมดว่าเราไม่มีเวลาไปทำเรื่องพวกนั้นเด็ดขาดเออทุกคนจะมีเป้าหมายของตัวเองรู้ว่าตื่นขึ้นมาเช้านี้จะทำอะไรบ้างวันนี้จะอ่านหนังสือเล่มนี้นะวันนี้จะไปยืมหนังสือที่นี่นี่ไปซื้อหนังสือมาเพิ่มแล้วก็จะศึกษาแล้วก็ดูงานวิจัยแล้วเออวันนี้ฉันจะทำคลิปอย่างวันนี้ครูก็จะทำเรื่องของอ่าก่อนหน้านี้ประมาณสามคลิปครูก็ทำเรื่องของความเอ่อทุกข์ของคน Gen Y อ่ะความทุกข์ของคน Gen X อ่ะเรื่อง Midlife Crisis เรื่องให้กำลังใจทำยังไงอ่ะผู้หญิงบางคนเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวคือครูแบบโอ้โหเวลาอ่าตารางงานครูวางไว้แน่นเลยนะว่าจะต้องทำหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเพราะฉะนั้นไอ้เรื่องที่จะเอาเวลาไปบูลลี่ใครไม่มีไม่มีเพราะฉะนั้นตัดภาพไปที่แล้วคนที่เขาไปบูลลี่คนโน้นคนนี้ล่ะเออคืออะไรก็คือคนที่ตรงข้ามกับคนแบบพวกครูเนี่ยอืมคือเขาว่างเปล่าจริงๆนะเขาว่างเปล่าว่างเปล่าไม่มีอะไรทำว่างเออบางคนอาจจะไม่มีงานทำอาจจะตกงานหรืองานของเขาไม่ค่อยมีอะไรเขาก็เลยว่างว่าจริงๆอันนี้ไม่ได้ประชดไม่พูดจริงๆนะเขาว่างจริงๆไม่ใช่ว่างเปล่าๆไม่ใช่ว่างแบบ free time นะมันมีสองคำนะเออครูขออนุญาตอาจจะแรงนิดนึงคำว่าว่างอ่ะมันมีสองคำนะคะหนึ่งว่างแบบ free time you have free time คือมีเวลาที่ไม่ต้องทำอะไรเวลาที่ว่างๆใช่ไหมเออเหมือนสมัยเรียนมีคาบว่างอ่ะใช่ไหมแต่ว่างอีกในที่นี้คือว่างในนี้ค่ะว่างในสมองค่ะคือในสมองว่างเปล่าไม่มีอะไรในนั้นเลยเออไม่ไม่ใช่ว่ามีสมองจริงๆคนเรามีสมองมีสมองเอ่อไม่งั้นเราจะหายใจไม่ได้ไม่งั้นจะขับเราเราสมองมันสั่งงานทุกอย่างในร่างกายเขามีสมองแต่ไม่มีความคิดหรือถ้าใช้คำที่ตรงกว่านั้นก็คือไม่มีหัวคิดไม่คิดว่าเวลาเนี่ยในโลกนี้มันมีจำกัดมันมีจำกัดทุกคนไม่มีใครเกิดมาแล้วอยู่แบบ เจ็ดแปดร้อย ปีไม่ค่ะนะคะแล้วเราก็ไม่ได้มีคุณภาพชีวิตมีสุขภาพแข็งแรงจนถึงอายุเก้าสิบเก้า ร้อยหนึ่งมันไม่ใช่อย่างนั้นนะคะเนี่ยขนาดครูพอเกินนะห้าครูห้าสิบกว่าแล้วก็แบบเมื่อก่อนครูอ่านหนังสือเนี่ยไม่ต้องถอยไม่ต้องอะไรนะนะคนที่อยู่ในวัยครูแต่ละคนเนี่ยสายตาก็เริ่มไม่ค่อยดีแล้วนะคะสุขภาพหลายๆอย่างมันก็การเรียนรู้สิ่งใหม่ๆเราก็เริ่มเริ่มสู้เด็กรุ่นรุ่นรุ่นใหม่ไม่ได้บางคนพออายุมากขึ้นอีกนะหูตาฝ้าฟางแกินอาหารไม่ค่อยย่อย มีลมมีอะไรคือสุขภาพก็ไม่ค่อยดี เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ช่วงที่เรายังมีสุขภาพดีอยู่เนี่ยไอ้ช่วงที่แบบช่วงเวลาคุณภาพนะมันเป็นช่วงแค่นี้เอง นึกออกไหมคะอายุยี่สิบห้าติ้งต่างนะ ยี่สิบห้าถึงห้าสิบเออห้าสิบนี่คือช่วงวัยทองช่วงที่แบบว่าร่างกายหลายๆคนเปลี่ยนแปลงเยอะมากประมาณนี้เพราะฉะนั้นจากยี่สิบห้าถึงห้าสิบทำไมต้องยี่สิบห้า รู้ไหมว่าชีวิตของคนเรากว่าจะได้ใช้ชีวิตตัวเองเนี่ย ก็ล่อเข้าไปแบบประมาณจบปริญญาตรีประมาณยี่สิบห้าก่อนหน้านั้นเราตอนชีวิตก่อนหน้านั้นเราแทบไม่ได้ใช้ชีวิตตัวเราเองเลยนะตอนเด็กๆเราเลือกได้ไหมเลือกพ่อเลือกแม่ได้ไหมเลือกปู่เลือกย่าตายายเลือกไม่ได้เราเลือกโรงเรียนยังไม่ได้เลยพ่อแม่เลือกให้นะคะเขาเลือกให้เราทุกอย่างเพราะฉะนั้นชีวิตในตอนแรกเนี่ยเราก็แทบจะไม่ได้ใช้ชีวิตตัวเองอ่ะก็เราก็ไปเกือบยี่สิบปีแล้วจนกระทั่งจบมาแล้วก็มาหางานทำนี่เราเราเริ่มได้เลือกชีวิตตัวเองละได้เริ่มเลือกบริษัทเลือกจะไปอยู่ที่นั่นที่นี่เราได้เริ่มเลือกชีวิตตัวเองที่ประมาณยี่สิบกว่าแล้วช่วงนั้นจะเป็นช่วงที่สุขภาพเราร่างกายเราเนี่ยเออ เรียกว่าสมบูรณ์ทุกอย่างนะคะถ้าเราถ้าเราดูแลตัวเองดีๆนะและเรา มีช่วงคุณภาพอะจนถึงประมาณห้าสิบ ห้าสิบเนี่ยเริ่มวัยทองแล้วอ่ะเริ่มวัยทองหลอดลงหลอดเลือดมันใช้มาเก่าแล้วเริ่มมีความดันสูงเริ่มมีนะโรคเอ่อมาเยือนแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ช่วงแก๊ปแค่เนี้ย ยี่สิบห้าถึงห้าสิบเนี่ยแค่ยี่สิบห้าปีเนี่ย แล้วนะฟังนะ ยี่สิบห้าปี นอนอีกอะ เรานอนไปกี่ปีอะ รู้ออกไหม เรานอนหนึ่งในสามของชีวิตนะหนึ่งในสามของยี่สิบห้าเท่าไหร่คิดดูเลยเออนอนก็ไปกี่ปีแล้วล่ะเออ เรา จะต้องวางแผนชีวิต ตอนนู่น ตอนปัจฉิมวัยนะคิดให้ไกลนะจริงๆคือครูถึงว่าเราต้องมีหัวคิดคิดให้ไกลว่าชีวิตเราไม่ได้มีแค่แบบมาถึงตรงนี้ปั๊บสี่สิบห้าเอ่อสี่สิบห้าห้าสิบปั๊บตายเลยเออไม่ใช่มันยังต้องไปอีกไกลแล้วก็มันไม่ใช่ตายง่ายๆนะส่วนใหญ่ต้องมีโรครุมเร้าไปลุกโอยนั่งโอยเจ็บป่วยทีนิดทีนิดตอนนั้นเนี่ยมันต้องใช้ค่ารักษาพยาบาลต้องใช้เงินเออ ไอเบี้ยคนอะไรนะเบี้ยคนชราไม่พอใช้หรอกใช่ป่ะทีเนี้ยปัญหาคือเราต้องใช้ช่วงเวลาที่เรากำลังกำยำแข็งแรงช่วงที่มีสุขภาพดีช่วงที่สมองยังดีช่วงที่ยังยังไม่เลอะเลอะเลือนๆเนี่ยช่วงนี้ต้องพัฒนาตัวเองหาทักษะนะคะทักษะว่าเฮ้ยแก่ไปจะทำอาชีพอะไรหรืออย่างน้อยนะออกกำลังกายให้สุขภาพเราแข็งแรงเพราะว่าไม่ใช่คนแก่ทุกคนป่วยเอ่อโรครุมเร้านะบางคนแก่แล้วยังแข็งแรงดีไปเต้นแอโรบิกไปเอ่อทำให้กระดูกและข้อแข็งแรงระบบทั้งสิบระบบในร่างกายให้แข็งแรงนอกจากนั้นเนี่ยฝึกเรื่องของสมาธิให้ให้ให้เราใช้สมองได้เต็มที่มากขึ้นหรือว่าเราจะฝึกอาชีพอาชีพสำคัญคนแปลกนะครูบางทีครูก็สงสัยแล้วก็รู้สึกเสียดายที่หลายคนที่ว่า ก็แก่แล้วไม่ได้คิดอะไรครูครูเคยถามคนที่เขามาให้สัมภาษณ์เนี่ยนะคะว่าถ้าอายุห้าสิบขึ้นไปแล้วอ๋อก็ อีกห้าปีหนูก็จะเกษียณแล้วค่ะครูก็ถามว่าอ่ะแล้วเกษียณเกษียณแล้วคิดจะทำอะไร เกษียณก็คือเกษียณค่ะ เกษียณแล้วฮะเกษียณคือเกษียณเกษียณคือก็ไม่คงไม่ทำอะไรเกษียณโอ้ยไม่ได้นะไม่ได้นะเกษียณคือมันมีอาชีพงานบางอย่างที่เกษียณแล้วก็ยังทำได้อยู่นะคะ เอ่อ ครูมีคนเพื่อนบ้านนะคนหนึ่งเขาอายุ แปดสิบ นะ เออ ที่เล่าหลายคลิปมากเลย เพราะประทับใจมาก เขาอายุเยอะ แล้วเขางานที่เขาทำเป็นงานเบา แล้วเขาเป็นโรคหัว เขาป่วยด้วย เป็นโรคหัวใจนะคะ เป็นงานเบา แล้วคน เอ่อ ลูกค้าส่วนใหญ่จะรู้นะคะ ก็จะยกพัดลมมาให้ถึงบ้านถึงห้องเขาเลยนะคะ เอ่อ ไม่ เขาไม่ต้องหิ้วไม่ต้องอะไรไปส่งนะคะ แกรับซ่อมพัดลมตัวละ สองร้อย ค่าแรง เออ แล้วก็ไม่รวม ไม่รวมค่าของค่ะ สมมุติบางอันมันแค่ไอ้นั่นช็อตเนี่ยเปลี่ยนสายไฟนิดหน่อยก็อาจจะแบบ เอ่อ สายไฟราคา เอ่อ อ่า สี่สิบ บาทอะ ที่ สองร้อยสี่สิบ อะไรประมาณนี้ใช่เปล่า เออ ลูกค้ามีทุกวัน วันหนึ่งเยอะมาก เขามีกิน เอ่อ แก่แล้วก็ยังมีรายได้นะ วันเป็นพันนะ ด้วยอายุ แปดสิบ นะเธอ เพราะฉะนั้นน่ะ ชีวิตเขาก็เลยแบบ โอ้ มีคนดูแล มีอะไรนะ เขา เพราะว่าเขาหาเงินได้จาก ซ่อมพัดลมก๊อก ๆ แก๊ก ๆ นี่ไงนะ งานบางอย่างเนี่ยมันไม่ต้องใช้แรงเยอะ ใช่เปล่า เออ บางคนแบบรับ เอ่อ แก้ผ้า ไม่ใช่แก้ผ้าอย่างงั้นนะ แก้ทรงผ้า เออ แก้กะ เอ่อ รับตัดขากางเกง คือมันจะมีงานบางงานที่แก่แล้วก็ยังสามารถที่จะทำได้นะคะ ทีนี้ปัญหาคือการที่เราจะทำงานอะไรก็ตามเนี่ย มันต้องมีการฝึกทักษะก่อน ไม่ใช่อยู่ ๆ อยู่ ๆ คุณจะตัดขากางเกงใครก็ได้นะ เพราะว่า เอ่อ อย่างครูเนี่ยไปให้คนหนึ่งเนี่ยเก่งมากแล้วรายได้ดีมาก อ่า สองสามีภรรยาอายุเยอะทั้งคู่ เกษียณทั้งคู่นะ แต่รายได้ดีมาก ครูเอากางเกงไปให้ตัด สาม ตัว ค่าตัดตัวละ แปดสิบ อะ อืม ค่าตัดเฉย ๆ นะ ตัดให้ขาสั้นลง แต่ว่ากางเกงนี่มันเป็นกางเกงโพลี คล้าย ๆ มันจะเป็นกางเกง เอ่อ โพลีเอสเตอร์ เลย เขา เขาเรียกอะไรนะ มันจะเป็นเหมือนจะยืดก็ไม่ยืด จะแข็งก็ไม่แข็ง ผ้ามันจะมี เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะต้องมีทักษะสูงมาก ๆ ค่ะ เขาจะต้องรู้จักการใช้ฝีจักร เอ่อ ความแรงเท่านี้ เอ่อ หัว เอ่อ ตัวด้ายแบบไหนถึงจะทำ ไม่ใช่สุ่มสี่สุ่มห้าใครก็ทำได้นะ เออ มันไม่ใช่แบบผ้าทั่ว ๆ ไปไง เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่ทำอาชีพเนี้ยเขาจะต้อง ส เอ่อ มีประสบการณ์สั่ง สะสมมานะคะว่า อ๋อ ผ้าแบบนี้ต้องทำแบบนี้ เออ ต้องปรับหุ เอ่อ ปรับฝี ปรับอะไรให้มันพอดีกับ เอ่อ ความยืดหยุ่น หรือว่าความแข็ง ความบาง ความของผ้า ไม่งั้นไปตัดเขาก็พัง เขาพังหมด เพราะฉะนั้นเนี่ย อันเนี้ยมันเป็นทักษะเขาเรียกว่า skill นะคะ เวลาครูพูดเรื่อง skill อะ หลายคนก็จะงงว่า เอ๊ะ ทำไมเวลา เอ่อ คุณมี skill อะไร เขาก็บอกไม่ เขาไม่รู้จักคำว่า skill จริง skill คือทักษะนะคะ คือเวลาเราจบปริญญาตรีอะ เราเรียนปริญญาตรี ปริญญาโท นั่นไม่ใช่ skill อันนั้นเป็นความรู้ ความรู้คือเรา เราได้รับใบประกาศ เรา certificate ว่าเรามีความรู้ แต่ว่า skill เนี่ยคืออะไรที่มันเป็นแบบเราฝึกฝนนะ เช่น อ่า เช่นอะไรบ้าง งานเชื่อม งาน อ่า ปู อ่า โบกปูน อะไรนะ เทกระเบื้อง อะไรงานที่มันเป็นแบบใช้ทักษะ จริง ๆ บ้านเรามีปัญหาเรื่องนี้จริง ๆ ค่ะ เป็นปัญหาระดับประเทศคือแรงงานไทยเนี่ยขาดแรงงานทักษะ ส่วนใหญ่จะเป็นแรงงานทั่ว ๆ ไป แรงงานทั่วไป เอ่อ ค่าตัวไม่เหมือนกันนะคะ อย่างสมมุติว่าเป็นแรงงานทั่วไป ถ้าเป็นคนงานติ้งต่างว่าค่าแรงขั้นต่ำ สมมุตินะ เอ่อ อันนี้นี่ราคาเมื่อสมัยก่อน สมมุติค่าแรงขั้นต่ำ สองร้อย บาทใช่เปล่า เออ คนที่ไม่มีทักษะ เฉพาะทางเนี่ยก็จะได้ค่าแรงเท่าขั้นต่ำแต่ถ้าคนที่เขามีทักษะเฉพาะทางค่าแรงเขาจะอีกราคาหนึ่งเลยนะเอออย่างที่ครูเคยมีลูกศิษย์คนหนึ่งเขารวยมากค่ะเขาเป็นช่างเชื่อมค่ะซึ่งช่างเชื่อมปกติเนี่ยก็จะมีราคาค่าตัวสูงกว่าราคาค่าแรงขั้นต่ำอยู่แล้วนะคะถ้าแรงงานไร้ทักษะคือแรงงานที่มีแต่ใบใบจบใบเขาเรียกนะใบประกาศนู่นนี่นั่นแต่ว่าไม่มีฝีมือเออเรียกแรงงานฝีมือ ช่างเชื่อมจะได้ราคาสูงกว่าช่างทั่วไปแต่คนนี้เขาไปเรียนดำน้ำเพิ่มนี่เขาเรียกการเพิ่มมูลค่าให้ตัวเองผู้ชายคนนี้เขาไปเรียนดำน้ำเพิ่มค่ะแล้วเขาก็กลายเป็นช่างเชื่อมใต้น้ำได้ด้วยเขาเขาเพราะว่าการเชื่อมใต้น้ำเขาจะต้องใช้ประสบการณ์เยอะนึกออกไหมยูยูต้องเข้าไปอยู่ข้างใต้ไปซ่อมเรือไอ้ไอ้ไอ้เรือใหญ่ๆยักษ์ๆเลยอะ เอ่อค่าแรงของเขาไม่ได้เป็นเงินเดือนไม่ได้เป็นรายชั่วโมงไม่ได้เป็นรู้ไหมว่าค่าแรงของเขามีหน่วยเป็นเซนติเมตรค่ะ มีหน่วยเป็นเอ่อไม่รู้เมนเอ่อมิลครูจำไม่ผิดหรือมิลลิเมตรหรือเซนติเมตรนี่แหละ คิดเป็น ระยะ และค่าตัวสูงมากเพราะว่าในประเทศนี้มีคนทำแบบนี้ได้ไม่กี่คน นี่แหละเขาเรียกว่าทักษะนะคะนะคะเขาบอกว่าเขาเชื่อมทีนึงเนี่ยเท่ากับพนักงานบางคนพนักงานทั่วไปนะที่ทำงานออฟฟิศอะ หลายเดือน คือเขาเชื่อมแป๊บเดียวอะเออเท่ากับหลายคนทำงานบางบางคนเกือบเกือบครึ่งค่อนปีอะเออนี่แหละเขาเรียกทักษะงั้นน่ะถ้าเราอยากจะเข้าสู่วัยสูงอายุเนี่ยด้วย ทักษะติดตัวสามารถหาเงินได้เนี่ยคุณต้องเริ่มแต่วันนี้คุณต้องเริ่มพัฒนาตัวเองต้องเริ่มสนใจนะคะว่าเฮ้ยเราถนัดอะไรวะเราฝึกอะไรได้บ้างเพราะมันไม่ใช่ว่าอะไรทำวันนี้แล้วพรุ่งนี้เก่งทำวันนี้แล้วเดือนหน้าเก่งไม่ใช่มันต้องฝึกเยอะมากๆเพราะงั้นเนี่ยถ้าเราเอาเวลาไปนั่งบูลลี่คนอื่นไปจิกกัดคนอื่นไปดูชีวิตคนอื่นไปนั่งส่องคนอื่นแล้วไปนั่งเอ่อไปคอมเมนต์เขาไปจิกกัดไปหมั่นไส้ไปอะไรเขาเนี่ย มันเป็นเรื่องที่เสียเวลาชีวิตมากๆนะใครที่ถ้าทำอยู่ถ้ารู้สึกว่ามันอดไม่ได้แต่มันว่างหนูก็เลยแบบหมั่นไส้มันมันโพสแบบนี้หนูอยากจะอย่า คิดถึงนะตัวเองตอนอีก สามสิบสี่สิบ ปีข้างหน้าตอนที่เราแก่แล้วเนี่ยย้อนมาดูนะ ถ้าคนคนนั้นเนี่ยย้อนมาเขาคงตบหัวเราตบกะโหลกเบิร์ดเลยนี่ไปหาอะไรทำดูที่แก่มาแล้วมันลำบากเข้าใจไหมเออเพราะฉะนั้นเนี่ย คนที่บูลลี่คนอื่นนะคะคนที่แซะคนอื่นคนที่เออเป็นทัวร์เดี๋ยวไปด่าคนนั้นด่าคนเนี้ยควรจะหยุดได้แล้วแล้วก็คิดได้ว่าเฮ้ยทำชีวิตตัวเองให้ดีดีกว่าเพราะถ้าคุณทำชีวิตตัวเองให้ดีพอและมีทำอะไรก็ตามที่มีคุณค่าที่มีความหมายพอเนี่ยคุณจะไม่อยากไปบูลลี่ใครเลยเพราะว่า มันเสียเวลาของคุณในการ สร้างอนาคตไว้ข้างหน้าก็ฝากไว้นะคะสำหรับวันนี้ใครที่ต้องการปรึกษาครูนะคะแอดไลน์มาจองเวลากับครูได้ที่ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด สี่ ห้า หก หนึ่ง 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 จ้า